สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาพบกับสุนัขสายพันธุ์เบอร์นีส เมาน์เทนด็อก กัน เราไปดูลักษณะโดยทั่วไปของเขากันก่อน เบอร์นีส เมาน์เทนด็อก เป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ครับ โครงสร้างแข็งแรง เพศผู้สูงประมาณ 25-27 นิ้ว น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 34-54 กิโลกรัม ส่วนเพศเมียสูงอยู่ที่ 23-26 นิ้ว น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 32-45 กิโลกรัม ลำตัวยาวกว่าความสูงครับ ขนนั้นหนา ยาวสลวย สวยงาม มีสีอยู่ 3 สีครับ นั่นก็คือดำ สนิม และก็ขาว บริเวณใบหน้า หน้าอก ปลายเท้ามีสีขาวนั่นเองครับ มีอายุโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 7-10 ปี ส่วนนิสัยนั้น เบอร์นีส เมาน์เทนด็อก ขึ้นชื่อเรื่องความฉลาด ใจดี อ่อนโยน เข้ากับเด็กได้ดีครับ เหมาะกับเป็นสมาชิกในครอบครัว พวกมันมีความผูกพันกับเจ้าของ ซื่อสัตย์ ใจเย็น เหมาะกับเป็นสุนัขเฝ้าบ้านเช่นกันครับ โดยรูปร่างที่ใหญ่โต โครงสร้างที่แข็งแรง เบอร์นีส เมาน์เทนด็อก จึงดูน่าเกรงขามครับ กล้าหาญและก็มีความมั่นใจ แต่พวกเขานั้นเป็นสุนัขที่มีพลังงานค่อนข้างสูง ต้องการการออกกำลังกาย ฝึกวินัยอย่างสม่ำเสมอครับ เบอร์นีส เมาน์เทนด็อก ชอบอยู่ใกล้ชิดกับผู้คน ต้องการความรัก ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ขนหนา ยาวสลวยสวยงาม เป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์นี้ครับ แต่ต้องแปรงขนเป็นประจำเพื่อป้องกันไม่ให้ขนนั้นพันกันนั่นเอง เขานั้นมีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาแอลป์ครับ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เดิมทีใช้ลากเลื่อนขนสินค้า เฝ้าฟาร์ม เฝ้าปศุสัตว์ โดยความแข็งแรงและก็ฉลาดใจดีของเขา ปัจจุบันนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมทั่วโลกครับ โดยความน่ารักขี้อ้อนและก็ใจดี ส่วนข้อควรระวังนั้น ด้วยขนาดที่ใหญ่โตของเขา เบอร์นีส เมาน์เทนด็อก ต้องการพื้นที่กว้างขวางครับ ไม่เหมาะกับการเลี้ยงในคอนโด เขาเป็นสุนัขที่ค่อนข้างอายุสั้นครับ ไม่เกิน 10 ปี และก็มีปัญหาสุขภาพ เช่น โรคข้อสะโพกเสื่อม โรคมะเร็งนั่นเองครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับ เบอร์นีส เมาน์เทนด็อก เป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ ฉลาดใจดี อ่อนโยน เหมาะกับเป็นสมาชิกในครอบครัวครับ แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้และคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ